สวัสดีครับผมปอนนะครับอดิศักดิ์สุขสว่างครับ
ครับสวัสดีครับผมสุประชัยคงมั่นหรือชื่อเล่นว่าต้นคอมเร็วครับ
ก็ผมสังกัดอยู่ทีมรวมช่างเชียงกง8ริ้วโมบิวันเลสซิ่ง
อีซูซุฮั่วเชียงจั่นครับ
มีความสนใจทางด้านนี้ครับแล้วบวกด้วยคุณพ่อสนับสนุนครับก็เลยได้เริ่มแข่งรถมาตั้งแต่เด็กเลย
คือด้วยความชอบก็เลยมาลองขี่รถแข่งดูอะไรเงี้ยครับก็เลยมาเป็นทีมแข่งอยู่จนทุกวันนี้ครับ
ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น Isuzu นะครับ All New
ใช้ Isuzu ครับ คันนี้แหละครับเป็น All New D-Max ปี 2013
แทบทุกชิ้นของรถแข่งเลยครับต้องใช้เป็นอะไหล่แท้ทั้งหมดเพื่อความทนทานนะครับ
คือผมคิดว่าทุกอย่างในการแข่งขันเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์แท้ทั้งหมดอุปกรณ์ศูนย์นะครับคืออย่างที่ผมใช้นะ2คันเนี่ยครับโดยทุกๆสนามเนี่ยคือผมจะเปลี่ยนอะไรให้มันเป็นความสมบูรณ์ 100% ทั้งหมดครับเพราะว่าผมก็เบิกจากอีซูซุตลอดเลย
มีท้อบ้างเวลาที่เรา ทำไม่ได้อย่างที่หวังนะครับแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้เพราะว่าเราก็แก้ไขมันแล้วก็ปรับปรุงมันแล้วมันก็เลยผ่านไปได้ครับ ก็จะเป็นสนามบางแสนเนี่ยแหละครับเพราะว่า track ค่อนข้างแคบแล้วก็ไม่มี area ที่ให้รถสามารถหลุดออกจาก track ได้ มันก็เลยต้องบีบตัวเองให้อยู่ใน track ในลายครับ
ถ้าเป็นสนาม street ก็จะเป็นสนาม บางแสนเนี่ยคือค่อนข้างที่จะยากตรงที่ว่ามันเป็นทางแคบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอุบัติเหตุหรือข้างหน้าเนี่ยเขาจะเกิดมีน้ำมันลื่นมีมากน้อยแค่ไหนเวลาถ้ามันเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้ทันเลยคือไม่เกิน2วิคือมันก็ถึงกำแพงถึงอะไรเงี้ยครับ
น่าจะเป็นชัยชนะแหละครับการที่เราได้ชนะเราก็ประทับใจที่สุดแล้วครับ
ก็คือผมก็ประทับใจทุกๆสนามเนาะเพราะว่าด้วยทีมงานก่อนจะลงแข่งขันเนี่ยคือทุกอย่างทุกคนก็จะช่วยกัน service คือไม่ท้อครับคือไม่เกี่ยงกันคือให้ทีมแข่งทุกๆสนามอยู่แล้วแล้วก็ FC เขาก็จะคอยติดตามเราทุกๆสนามอยู่แล้วครับ
ช่วยเชียร์ทีมรวมช่างเชียงกงโมเบลเลสซิ่งอีซูซุฮั่วเชียงจั่นด้วยนะครับเบอร์ 7 และเบอร์ 8 ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทอีซูซุฮั่วเชียงจั่นนะครับที่คอย support อะไหล่กับรถแข่งในทีมครับ
ขอขอบคุณอีซูซุฮั่วเชียงจั่นชลบุรีที่คอย support ในทีมนำมาในทุกๆปีนะครับขอขอบคุณมากครับ